สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่อง The RECRUIT หรือชื่อภาษาไทยว่า พลิกแผนโฉดหักโคตรจารชน นำแสดงโดย คอนแฟนโน สติกเกอร์จะเป็น เอ่อ บัวนาวิสตรานะครับ สันปก มีโลโก้ทอสตอนโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ มีรหัสแผ่น ศูนย์แปดห้าหนึ่งเจ็ด มันจะสลับกันนะครับ มีเรื่องย่อนะครับ มีโลโก้ สปายการ์ดเอนเตอร์เทนเมนต์ มี copyright stamp โบนาวิสตาโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ Inc and Spy Guard Entertainment แอล พี For Thailand Home Building Only Not for Expert ลิขสิทธิ์ของบริษัท บัวนาวิสตาโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ Inc และ Spy Guard Entertainment Group แอล พี ผลิตโดยบริษัทไดเทคนิคโปรดักชั่นจำกัด มีคำเตือน ผู้ได้รับในการ ผู้ได้รับสิทธิ์ในการผลิตและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโดย บริษัท ซี วี ดี International จำกัด มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน ถึง สองพัน มีที่อยู่ของบริษัท โทรศัพท์ โทรสาร มีเว็บไซต์ ที วี ดี Group ซึ่งปัจจุบันเว็บไซต์นี้ปิดตัวลงไปแล้วครับ เพราะว่า บี ซี โอ มาก่อนนะครับ มีข้อความว่าสำหรับเช่าเท่านั้น For Retail Only ภาคไทย มีโลโก้วิดีโอซีดี วิดีโอซีดีภาพยนตร์ ความยาว หนึ่งร้อยสิบห้า นาที วิธีใช้เพื่อชม ผลิตเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อช่วงวันก่อตั้งลูกเสือ แห่งชาติ วันอารัสหบูชา วันเข้าพรรษา บิ๊ก ดี ทู บี ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ สเตอริโอ ใบอนุญาตพลิกแผนโฉด หัก โคตรจารชน บริษัท ซี วี ดี International จำกัด กท สองสามเจ็ดแปดทับสี่หก ผู้รับรองสำเนา อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำ อ่า มีภาคไทย มีเลขใบอนุญาต มีโลโก้ทอสตอนโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ มี copyright stamp disc หนึ่ง สภาพแผ่น แผ่นก็มีรอยนะครับ สามารถดูได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออนะครับ ดูได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แผ่นสอง สภาพแผ่น แผ่นก็มีรอยนะครับ นิดหน่อย ดูได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอยุติเพียงแค่นี้